ปราบต์ปราบต์ปฎลไม่คิดทิ้ง จิ๊กกี๋ ไร้สิทธิประกันตัวได้เจอหน้าผ่านลูกกรง ปราบต์ปราบต์ปฎลไม่คิดทิ้ง จิ๊กกี๋ เข้าเรือนจำตามอดีตสามีอภิรักษ์ Forex นักแสดงหนุ่มปราบต์ปราบต์ปฎลยอมรับงานหดเงินหมด หลังโดนยกเลิกงานผลกระทบจากแชร์ 2,000 ล้านคิดหันหลังให้วงการหาอาชีพอื่นเลี้ยงตัวเอง โดยปราบเผยว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวดังกล่าว โดนยกเลิกงานไปหลายงานรวมๆก็หลักล้านที่เสียดายที่สุด เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่บทดีมากๆ แต่ก็ถูกยกเลิกแสดงไป อีกทั้งผลกระทบชีวิตส่วนตัวก็ค่อนข้างมาก เช่นกันขณะที่บ้านเกือบโดนยึดเลยทีเดียว ซึ่งพองานหดเงินก็หมดไปด้วย ซึ่งนักแสดงหนุ่มถึงขั้นออกปากว่า ถ้าไม่ไหวจริง ก็คงต้องยอมทิ้งอาชีพ นักแสดงที่ทำมากว่า 30 ปีหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปทำงานอื่นหาเลี้ยงตัวเองต่อไปดีกว่า ช่วงนี้มีข่าวคนบันเทิงเข้าไปเล่นการเมืองเยอะทีเดียวล่าสุด ในวันนี้ก็เป็นทางด้านของดาราดังอย่างปราบต์ปราบต์ปฎลสุวรรณบาง หลังมีภาพที่เจ้าตัวปรากฏตัวร่วมกับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีพร้อมสวมเสื้อจนกลายเป็นที่ฮือฮาและพูดถึงอย่างมาก ปราบต์ปราบต์ปฎลยันบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้อง Forex 3D เล่าจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์กับจิ๊กกี๋ชนกวนันท์ และการเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับรถหรูหลังถูกมองจิ๊กกี๋หอบเงิน 200 300 ลอ จาก Forex 3D มาใช้ร่วมกับตน ร้องไห้จะไม่ปล่อยมือภรรยาจนกว่าจะได้กลับมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีกหาเวลาไปเยี่ยมทุกวันนอนไม่หลับถ้าไม่เห็นหน้า เขาคือภรรยาของผมผมยังเชื่อมั่นว่า เขาเป็นคนที่บริสุทธิ์แต่ผมยืนยันในส่วนอื่นไม่ได้ผมยึดมั่นในความรักของผมที่มีต่อตัวเขา ไม่สำคัญเท่ากับตัวเขาต้องออกมาพิสูจน์ด้วยตัวของเขาเองผมพิสูจน์แทนเขาไม่ได้เขาเลยต้องไปอยู่ข้างใน ผมกับน้องกี่เคยคบกันอยู่ 1-2 ปีแล้ว ก็แยกย้ายกันมาช่วงประมาณกลางปี 2562 ถึงได้กลับเข้ามาในชีวิตผม ในความรู้สึกของผมน้องเขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้เกี่ยวข้องและรถที่ใช้ก็เป็นรถส่วนตัวของเขาถ้าน้องถูกดำเนินก็เอาเลยน้องอยู่ตรงนี้แล้วคือน้องยังไม่ได้โดนอะไรนะเวลานั้น ผมรักน้องเขาขนาดไหนผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ที่เขาโดนคดีอยู่ผมไม่มีวันปล่อยมือเขาผมรักเขามากเขาเป็นคนดีมากในความรู้สึกของผม สำหรับน้องถ้าผมไม่รักเขามากผมไม่มั่นใจในตัวเขาเขาเป็นความโชคดีอย่างที่สุดของผมที่ผมจะใช้ชีวิตคู่กับเขาเขาเป็นผู้หญิงที่ดีมากสำหรับผมที่ผมจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตที่เหลือกับเขาจะใช้ชีวิตแบบซื่อสัตย์สุจริตและสะอาด